เชิญนั่งได้เลยครับ
ต่อก่อนที่ท่านประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธีทอดผ้ามหาบังสุกุล การจุดไฟประชุมเพลิงศพนางเรวดีสาระยิ่งนะครับในลำดับต่อไปนั้น ทางคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยสามีลูกหลานญาติพี่น้อง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ท่านมาร่วมงานตั้งแต่รดน้ำศพนำพวงหรีดมาเคารพศพ ก็ฟังสวดพระอภิธรรมตลอดถึงวันนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะทำการประกอบพิธีประชุมเพลิงศพทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกทุกท่าน ก็เป็นอย่างยิ่งครับในลำดับต่อไป